โอเค ผมทดสอบก่อนนะ เดี๋ยวโปรแกรมสีส้มเสือกไม่อัดอีก โอเค น่าจะอัดแล้ว ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะพบกับผมกันอีกเช่นเคย อยู่กับเกมที่ชื่อว่านะครับ อยู่กับเกมที่ชื่อว่า ก็อยู่กับอีเวนต์อย่าง Roblox The The Game นั่นเองนะ ซึ่งมันเป็นเกมกีฬาสีเนาะ ซึ่งผมบอกตามตรงว่าทีมสีแดงที่ผมเลือกไปเนี่ย โอ้โห ทีมนี้โคตรอึดมากครับ คือไอ้ทีมสีเขียวที่ชื่อนินจาเนี่ยใกล้จะใกล้จะแซงได้แล้วนะ แต่ว่าทีมสีแดงโคตรอึดมากนะ คือแบบยังอยู่ที่หนึ่งต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็บอกตามตรงว่าที่ทีมสีแดงยังไปต่อได้นะก็อาจจะเป็นแรงแรงแรงช่วยแรงร่วมใจจาก player คนอื่นนี่แหละครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าระหว่างทีมเขียวกับทีมแดงใครจะชนะนะครับ เพราะว่าตอนนี้คะแนนมันสูสีซะเหลือเกินนะครับ คือดูจากตารางก็น่าจะรู้นะครับ ว่าแม่งคะแนนแม่งโคตรสูสีกันเลยอะ เนี่ยป่ะ คะแนนโคตรสูสีกันเลย ผมบอกตามตรงว่าคลิปนี้ผมจะ ผมจะไปเก็บคริสตัลนะ ให้ครบประมาณซับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการแลกธนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็รับไปเลยแล้วกันเนาะ มันต้องใช้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบคริสตัลนะ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะไปล่ามันต่อนะ ซึ่งคลิปนี้ผมไม่ไม่ได้มาไลฟ์สดนะครับ ซึ่งไอคริสตัลส่วนตัวผมมันก็หาง่ายนะ แต่บาง map มันจะหาง่ายหรือเปล่ามันคืออีกเรื่องหนึ่งเนาะ เออมา ผมไปหา map ที่ชื่อว่า Gym Legend แล้วกันเนาะ ซึ่ง map นี้ในตำนานเลย มันเป็น map ที่แบบ ก็ได้เข้าร่วมอีเวนต์ซะด้วยนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปหากันดีกว่านะ ผมจะเร่งเร่งรีบๆเลยแล้วกัน จะให้ถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ ถ้าถึงแล้วเราก็จะไป ก็จะจบคลิปเนาะ คลิปนี้เราจะทำคลิปแยกอีกทีนึง นะครับ คลิปนี้เราจะเป็นการล่าคริสตัลเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งคงแบบไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมว่าอีเวนต์เนี้ยมันก็น่าเบื่อนะ เหมือนให้อารมณ์เหมือนเราเล่นอีเวนต์อย่าง Roblox The Classic เลย นะครับ มันไม่ต่างกันเลยอะเอาง่ายครับกับการหา พวกไอเทมต่างๆเนี่ยใน map อะแล้วก็ไปแลกของอะมันแบบ ส่วนตัวบาง map มันก็ยากจริงนะ อย่างเช่น map Super Golf อะที่ผมเล่นไปแม่งขนาดเก็บ silver ยังเก็บยากเลย นะครับ แต่ผมเก็บแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ เอาง่ายเก็บเยอะเกินไปมันไม่ดีหรอกนะครับ เอาง่ายเก็บไปแบบจนประสาทจะแดกแล้วเนี่ย ผมบอกเลย โอเคนะ มาผมจะเก็บแค่คริสตัลนะ คริสตัลเนี่ยผมบอกตามตรงว่ามันน่าจะ drop อยู่ในสักไหนสักที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง ถ้าผมคาดเดานะ มันน่าจะ drop มันไม่ได้ drop แค่ใน map นี้อย่างเดียวนะ มันน่าจะ drop ที่ล็อบบี้นะครับ ท่านั้นเราก็จอยไปเลยกัน อ่ะจอยไป ซึ่งผมบอกตามตัวว่ามันน่าจะ drop อยู่แถวตรงนี้แหละ น่าจะประมาณสามจุดหรือเปล่า เพราะว่ามันมีหลายจุดมากนะที่แบบมันซ่อนอยู่เนาะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีกี่จุดกันแน่ เราต้องเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอที่ซ่อนคริสตัลผมเคยเล่นอยู่นะ แต่ผมขอไม่ spoil แล้วกันนะ ผมคิดว่านะ น่าจะเอาไปซ่อนตรงนี้หรือเปล่า ผมบอกตามตรงว่าก่อนที่คลิปนี้จะลงไปเนี่ยอีเวนต์ก็น่าจะจบไปก่อนแล้วนะเอาง่ายๆคลิปนี้น่าจะลงก่อนอีเวนต์จะจบ อีเวนต์มันเหลือประมาณห้าวันใช่ไหมน่าจะไม่ผิดน่าจะใช่ครับ เพราะว่ามันหมดวันที่น่าจะประมาณสิบเอ็ดนี่แหละ ผมคิดว่านั้นนะ เพราะว่าวันนี้ก็วันอังคารแล้ว ทำไมเกมมันโหลดช้าจังวะ เห็นแม่งยังโหลดเร็วเลย ขอตัดแล้วกัน โอเค ก่อนจะเข้าในบ้านเกม เสียงแม่งกูปิดเสียงก่อน เสียงแม่งโอ้โหเอ็กเฟกมึงจะเยอะไปไหมพี่โอเคครับมา ผมว่าเราน่าจะไปเอาตรงนี้นะนี่ไงเจอแล้วนะชิ้นแรกตรงนี้นะมันเอามาซ่อนตรงนี้นั่นเอง นี่น่าเป็นชิ้นแรกนะครับดูดิคลิปอัดหรือเปล่าเนี่ยอัดอยู่ โอเคมาเก็บไปแล้วกันฟึบโอเค ได้มาแล้วนะหนึ่งชิ้นเนาะ ก็คือที่สองนะครับที่เราเจอนะ แล้วชิ้นที่สามผมคิดว่า น่าจะซ่อนอยู่ตรง ที่ไหนสักที่หนึ่งเนาะ ผมคิดว่าเราต้องไปดูนะครับ หรือมันซ่อนอยู่ใน boxing หรือเปล่าวะ boxing น่าจะมีนะ เฮ้ยกูไม่ได้ดูสเต็กไอ้บ้า ผมว่ามันน่าจะซ่อนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูนะ มันอาจจะเอามาซ่อนตรงนี้ก็ได้ นี่ไงผมว่าแล้วต้องเจอครับตรงเนี้ย ใช่ครับผมมาตาดีอยู่แล้วป่ะเปิดปุ๊บก็เจอปั๊บนะครับชิ้นแรกของเราอ่ะเก็บไป ฟึบนี่ครับก็คือโซนที่สามนะที่เราเจอเนาะ ก็คือแบบเก็บแบบ easy มากผมว่าน่าจะเก็บง่ายกว่า silver อีกนะ silver เนี่ยมันเก็บยากมากคือแบบ คือคุณต้องแบบต้องแข่งกับผู้เล่นด้วยนะเอาง่ายๆอ่ะถึงจะได้มันมาแม่โคตรเหนื่อยเลย silver ผมเก็บแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเออผมไม่อยากเก็บเยอะหรอกมันไม่ดีมันไม่ดี เอาง่ายๆมันไม่ดีหรอก เก็บเยอะระวังประสาทแดกแล้วกัน <laughs> เอาง่ายๆครับ ผมบอกเลย เก็บเยอะมันไม่ดีหรอก นะครับคือเก็บไปรับรองว่ามันไม่จบไม่สิ้นหรอกครับ คงจะยาวน่าดูอะถ้าอาจเป็นคลิปอะนะครับ ผมว่าไปเก็บเป็น silver ดีกว่าถ้าใครเก็บ silver ผมว่าไปเก็บเป็นคริสตัลกว่านะถ้าใครแบบเล่นจบแล้วอะโอ้โหกูก็พูดผิดตลอดเลยเนาะกูไม่น่าแปลกอะทำไมกูโดนคนดูมาว่ากูเนี่ย นะครับทุกคน เออ อีเวนต์แม่งยังไม่เริ่มเลย ผมว่าโซนสุดท้ายน่าอยู่ในโซนสนามแข่งนะ น่าจะไม่ผิดนะครับ ปะน่าจะอยู่ในโซนสนามแข่งนี่แหละ เดี๋ยวเราต้องรอไปดูนะครับ มันรอเวลาสักประมาณการแข่งขันเนี่ย ตอนนี้ผมเก็บได้ประมาณหนึ่งจุดตรงนู้น ตรงนี้ก็หนึ่งจุดฝั่งนู้นนะ ตรง boxing นะ ตรงนี้น่าจะมีนะ ผมเคยเห็นอยู่ มันน่าจะ drop อยู่ตรงเนี้ย คือเราต้องเข้าไปโซนมินิเกมนะครับ เพราะว่ามันมันมันน่าจะเป็นมินิเกมที่เราต้องไปแข่งวิ่งอ่ะ มันมีแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูนะ ผมรอก่อนแล้วกัน คือแบบมันนานไปพี่ อ่ะ เฮ้ย โซนนี้ไม่ใช่นี่ มันไม่ใช่โซนนี้ เฮ้ย คือมันมันหาย reset ก่อน โอเค reset ก่อนแล้วกันเนาะ เอาง่ายๆ คือแบบมันไม่เจอเลยอะ ผมอยากเจอที่วิ่งสนามแข่งอะมีไหม ไม่มีเลยอะ คือแบบเราต้องรอก่อนนะ เอาง่ายๆ อันนี้มันด่านเดฟ deadlift นะครับ โอเค เข้าไปแล้วกัน คงแบบทำอะไรไม่ได้หรอก ผมต้องรออีกอะคิดดูอะไอโซนเนี้ยมันมีนะ แต่ว่ามันไม่เสือก drop อีก โอ้ผมนี่เบื่อชิบหายเลย เอาง่ายๆ แม่งเสือกไม่ drop ซะงั้น เออ อันนี้ก็แรกก็น่าจะไหวอยู่ แต่กูไม่รู้จะไหวได้กี่น้ำอะนะ อ่ะ โอเค คะแนน ก็ถือว่านำอยู่ ไม่รู้ว่ากูจะนำได้เท่าไหร่นะ โอ้โห ด่านแรกไม่เท่าใดด่านต่อไป ไม่อยากจะพูดเลยครับ คือตอนแรกเราทำคะแนนได้ดีมากนะครับ ตอนนี้เราจะโดนคู่แข่งแย่งแล้วเนี่ย เรา โอ้โห มันมีรอบที่สามนี่ คือแบบ โอ้โห หนักมากครับ เกมนี้เราต้องแข่งกับผู้เล่นด้วยนะ เอาง่ายๆ ไม่รู้ว่ามันจะมีคนมาแซงหรือเปล่า ผมว่าไอคนนี้น่าจะไหวสุดแล้วนะ ไอคนท้ายนั่นน่ะ แม่งแรงเยอะ คะแนนโคตรเยอะนะครับ คือแบบเราแบบแซงไม่ได้เลยครับ เอาง่ายๆครับ อ่ะ กดยกไป คือแบบยกไม่ไหวจริงๆครับ เอาง่ายๆ โอเค ก็จบรอบไปแล้วกัน ผมจะไปเก็บแค่คริสตัลอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มาแข่งเนาะ ถึงแม้จะแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เอาง่ายๆ ได้ที่สองก็ยังดีนะครับ เอาแล้วไงต่อ ออกเกม โอเค ซึ่งถ้าไอเงินสี่อันเนี้ยเราได้มาสี่อันใช่ไหม เงินน่าจะเอามาเปิดไอ้นี่นะครับ ซึ่งมันต้องใช้ประมาณกี่บาทเนี่ย หรือมึงต้องใช้ Robux หรือเปล่า เงินไม่พอ กูไม่รู้มึงต้องหาจากไหน น่าจะเป็นเงินที่กูได้หรือมั้ง กูว่านะ โอเค ผมว่ามันเรามันน่าจะมีที่ออกกำลังกายอยู่นะ โอเครอไปก่อน ผมหวังว่ามันน่าไม่ใช่ที่ไอ้นี่นะ ผมว่าน่าจะไปเก็บคริสตัลตรงฝั่งนะ มันจะเป็น random นะ มันจะเป็นที่ยกน้ำหนักบ้างนะ บางทีแม่งก็จะเป็นอย่างอื่นบ้างนะ ถ้านั้นเราก็รอแล้วกันเนาะ อ่ารอไปก่อน เกมนี้ผมก็เคยเล่นมาก่อนนะชม แต่ตอนนี้คือผมไม่ได้เล่นบ่อยแล้ว เพราะง่ายเกมแบบมันก็น่าเบื่อเกินไปอะที่ผมจะเล่นต่อได้เนาะ คือคนอื่นก็เล่นไปถึงไหนแล้วไม่รู้นะ เอาง่ายๆ ไปเลยไปดิ เอาเฮ้ย จอยไปดิครับ นี่ไง นี่ครับโซนแรกก็อยู่ตรงนี้เลยนะเราชมเห็นปะ นี่เดี๋ยวรีบไปเก็บก่อนก่อนที่แม่งมันจะจะว้าไปนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็เสร็จไปแล้วนะ อ่า เก็บไป ท่านั้น เราก็ขอออกเกมแล้วกันเนาะ reset ไป reset เนาะ โอเค ก็ มันจะกลับตรงไหนวะเนี่ย ไม่มีที่กลับเลย ผมอยากจะกลับอะ มีไหม อยากกลับอะ เฮ้ย ไม่มีที่กลับเหรอวะ โอเค กลับยิมเลย ตรงกดตรงปุ่มนะครับ เพื่อทำการกลับเนาะ ตอนนี้เราต้องหาประมาณซะ มีหลายชิ้นมากครับที่ drop เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียว มีสักห้าชิ้นนะครับ โอ้โห คือชิ้นถ้าเรารวมกันไปนะ ถ้าเราเก็บมาก็ได้สิบใช่ไหม สามสิบ ก็ได้ประมาณสี่สิบห้าที่เราได้อะ เหลือประมาณห้าสิบนะครับ ก็เก็บนิดเดียวก็คงจะได้แล้วมั้ง ผมว่านะ เออ คงจะได้แล้ว ผมว่าคงน่าจะได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราไปดูตรงทะเลทรายก่อนนะครับ ว่าตรงทะเลทรายมีหรือเปล่า ตรงทะเลทรายผมว่าน่าจะมีนะ ผมคิดว่า น่าจะมี เกมนี้ก็โอ้โห ขายของแพงนะ เพราะว่าเราอย่าไปเติมดีกว่าเนาะ มันไม่คุ้มเอาเนาะ ใครจะเติมหรือไม่เติมก็เรื่องของคุณ นะครับ เราก็ไม่ได้บังคับใครจริงไหมล่ะ เพราะกูไม่ใช่ผู้สร้างเกม กูจะไปบังคับคนอื่นได้ไง จริงไหม ฝั่งตรงนี้มันไม่มีหรอวะคริสตัล ไม่มีเลย หรือว่ามันน่าจะ drop ตรงเมืองหรือเปล่า ไม่เจอนะ ตรงเนี้ย ถ้านั้นเราก็ ไปโซนใหม่เลย นี่ไงเจอแล้วชม อยู่ฝั่งตรงนู้นเลย นั่นไงท่านผู้ชมเห็นป่ะ นั่นไง เราเห็นหน้าตาของมันแล้วนะครับ มัน drop อยู่ตรงนู้นนี่เองครับ โคตรเนียนชิบหายเลย แล้วคือกูก็วิ่งไม่ได้อีกนะ เอาง่าย นี่ไงเจอแล้วชิ้นแรกของเรานะครับ ก็แป๊บเดียวก็น่าจะได้มาละ ดูดีว่าเราน่าจะเก็บครบไปยังนะ เพราะว่าถ้าเก็บแค่ map เดียวผมว่าก็พอนะ เอาง่ายๆ map แค่ map เดียวก็เกินพอแล้วมั้ง อ่ะ ไปในด่านต่อไปนะครับ ในด่านต่อไปเนี่ยผมคิดว่า น่าจะอยู่ในโซนที่ผมน่าจะไม่ผิดนะ มันมีหลายโซนมาก ซึ่งถ้าเราเก็บครบแล้วเนี่ย ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ คือกูจะไปโซนใหม่อย่างไรพี่ ตรงนี้ใช่ไหม น่าจะใช่ครับ โอเค ตรงปุ่ม ผมว่ามันน่าจะอยู่ในโซนยิมที่สองนะ จะไม่ผิดโซนยิมที่สอง น่าจะมีอยู่ครับ ผมเคยเห็นอยู่นะ มันน่าจะมีอยู่นะ ผมจำไม่ผิด แต่ผมไม่ได้เก็บไง เพิ่งมาอัดไง เพื่อจะอัดมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันว่ามันอยู่โซนไหนกันแน่ ซึ่งโซนแรกผมก็เก็บไปแล้ว ก็น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะ คริสตัลนี่ผมบอกตามตรงว่ามันก็เก็บง่ายแหละ แต่คือมันคุณจะไปรู้หรือเปล่าว่ามันเอาไปซ่อนที่ไหน ซึ่งบางคนก็ไม่รู้ไง ต้องไปดูคลิปยูทูบเบอร์มาแบบ ต้องดูยูทูบเบอร์ spoil นะ ว่ามันเอามาซ่อนอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ไปดูพวกคลิปใน YouTube นั่นแหละครับ ไอ้พวก spoil อะนะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมคงน่าจะรู้อยู่ว่ามันเอาไปซ่อนอยู่ตรงไหน ผมก็คงเดามั่วๆแหละครับ โอเคเนาะ มา map ต่อไปน่าจะเจอนะ มาตรงนี้มีหรือเปล่า นี่ไงเจอแล้วชิ้นสุดท้ายของเรานะครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้วอ่ะ คิดดูครับ อ่ะ เก็บไป ฟึบ เรียบร้อยครับ คริสตัลของเราเก็บมาแล้วนะครับ ก็ในที่สุดเราก็เก็บจนครบห้าชิ้นแล้วนะครับ ก็ครบแล้วครบเลยเนาะ ซึ่งถ้ากูเก็บครบแล้วแล้วกูได้เหี้ยอะไรบ้างวะ กูไม่ได้เชี่ยอะไรเลยเหรอ เออ กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับ จากการได้ครั้งนี้กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับ ก็คือเก็บได้แล้วได้ตาเลยนะครับ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ไม่ได้ของรางวัลตอบแทนนะ ถ้ากูเก็บครบอะไม่มีเหี้ยอะไรเลย ก็คือแบบเก็บแล้วเก็บเลยก็เอาคริสตัลแค่นั้นห้าชิ้นก็จบเลยนะครับ ไม่มีของตอบแทนนะเกมนะ ถ้าเป็นเกมสมัยก่อนนะ ถ้าเราไปเก็บไอ้ตา The Hunt หรือไม่ก็อีเวนต์อะไรก็ช่างอะมันจะแถมของรางวัลให้นะ สมัยก่อน แต่สมัยนี้คือมันแปลกนะ หลังที่อีเวนต์ผ่านไปเวลาผ่านไปรวดเร็วมากนะคือแบบไม่มีอะไรแถมมาให้กูเลยอะถ้ากูเก็บจนครบแบบไม่มีอะไรแถมนะ มันมันแล้วแต่บาง map หรือเปล่า บาง map มันอาจจะมีของแถมก็ได้นะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นเกมบางเกมน่าจะมีอยู่ สักเกมหนึ่งมะโอเคนะก็ตอนนี้ผมเก็บประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าชิ้นไปที่เรียบร้อยนะเราก็แลกของเลยเนาะอ่าแลกไปที่บินนั่นเองนะครับนี่ครับเราเก็บจนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เห็นปะ ผมคงแบบไม่ได้มาเก็บต่อแล้วซึ่งไอเทมชิ้นเนี้ยที่ผมจะเก็บผมก็อยากจะเก็บนะแต่มันเก็บไม่ได้ครับมันต้องใช้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ silver อ่ะผมไม่สามารถเก็บได้จริงนะผมก็งงเหมือนกันว่าผมเก็บไม่ได้เพราะอะไรวะ หรือว่ามันต้องติด top ระดับหรือเปล่าหรือไม่ก็ต้องแบบให้ทีมของเราชนะหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออผมก็คงแบบเดามั่วๆแหละว่ามันคงไม่รู้นะว่าต้องให้ทีมชนะหรือเปล่า งงกับแม่จริงๆอะเอาง่ายๆครับ โอเคเนาะคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะผมไปละสวัสดีครับผม ปิดคลิปดิเฮ้ย